นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีค่ะนี่แหละค่ะจะเห็นได้ว่าสวมใส่เสื้อลายดอกสารพีแล้วก็ผ้าคล้องคลอลายนกยุงซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นของจังหวัดพะเยาเข้าร่วมการประชุมครม.อย่างเป็นทางการนอกสถานที่ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 ประกอบไปด้วยพะเยาเชียงรายน่านแล้วก็จังหวัดแพร่โดยการประชุมครม.ค่ะเห็นชอบในหลักการโครงการของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน 2 รวม 9 โครงการด้วยกันกรอบวงเงิน 155 ล้านบาทและเห็นชอบในหลักการของโครงการตามข้อเสนอของภาคเอกชนจำนวน 4 โครงการกรอบวงเงิน 145 ล้านบาทโดยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมยกระดับการท่องเที่ยวเพิ่มรายได้ในพื้นที่โดยนายกเองก็บอกว่าได้มีการมอบหมายให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเร่งจัดทำสำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดและศึกษาถึงการประกาศให้จังหวัดพะเยาเป็นพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนโดยย้ำการตั้งสำนักงานท่องเที่ยวประจำจังหวัดพะเยาภายในไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ด้วยอย่างไรก็ตามค่ะทางกระทรวงคมนาคมก็ยังมีการศึกษาความเป็นไปได้เรื่องของการสร้างสนามบินพะเยาตามที่ได้มีการลงพื้นที่ไปเมื่อวานนี้โดยท่านนายกเองบอกว่าตรงนี้ได้มีการสั่งการแล้วนะคะให้ทางกรมทางหลวงเร่งทำการประสานกับทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยังมีการดำเนินการในเรื่องของการขอผ่อนผันมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับการขยายเส้นทางจราจรบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวกจังหวัดพะเยาและมีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่คุณภาพลุ่มน้ำชั้น 1A เพื่อเป็นการส่งเสริมการค้าระหว่างชายแดนไทยและก็สปป.ลาวปัจจุบันค่ะมียอดสั่งซื้อวัวจำนวนกว่า 100,000 ตัวซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจของภาคเหนืออีกด้วย